มาค่ะเพื่อนๆวันนี้แตมจะชวนทุกคนมาผัดข้าวกินกันค่ะ ตอนแรกว่าจะหุงข้าวแล้วเปิดไปดูหม้อข้าวยังมีข้าวเย็นเหลืออยู่น้อยนึงเอามาผัดก่อนดีว่าค่ะกะว่าจะผัดข้าวผัดหมูแบบง่ายๆข้าวผัดโบราณธรรมดาธรรมดาได้เลยสักจานนึงค่ะ แต่พอดีว่าในตู้เย็นก็มีปลาหมึกติดอยู่ก็เลยว่าใส่ปลาหมึกกับหมูรวมกันเลยค่ะตั้งกระทะให้ร้อนเจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่หมูลงไปใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ผัดพอเข้ากันสักนิดนึงแล้วก็เติมผักลงไปด้วยค่ะ ใส่หอมใหญ่นะเผื่อไว้ข้าวผัดมันได้หวานๆสักน้อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่คะน้าใส่มะเขือเทศแต่ว่ามะเขือเทศเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังค่ะ ตามไปด้วยข้าวเย็นเลยค่ะ ข้าวเย็นหรือว่าข้าวค้างคืนนี่เวลาเอามาผัดเม็ดข้าวจะสวยมากค่ะ ปกติก็จะเอาไปอุ่นกับข้าวร้อนแล้วก็กินต่อเลยค่ะ แต่พอดีว่าเมื่อคืนนะกินข้าวเหนียวไงข้าวสวยไม่ได้กินมันก็เลยเหลือเยอะสักน้อยนึงค่ะก็เอามาผัดนี่แหละมันจะได้ดูน่ากินขึ้นค่ะเพื่อนๆใส่ข้าวลงไปกับปรุงรสเลยค่ะ ชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะโบราณหรือว่าข้าวผัดรถไฟนะเขาจะใส่ซีอิ๊วดำเผื่อเพิ่มสีสันค่ะแต่ก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็ผัดให้ทั่วเลยค่ะ ข้าวตีเม็ดข้าวให้มันแตกออกจากกันให้หมดมันจะทำให้เม็ดข้าวน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติถูกใจก็จะตามไปด้วยใบคะน้าแล้วก็มะเขือเทศเลยค่ะข้าวผัดเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆกินเวลาไหนก็คืออร่อยเหมือนกันค่ะบ้านนี้ก็เลยจัดไปเลยค่ะเช้านี้ข้าวผัดไปก่อนคนละจานเลยค่ะเรื่องข้าวผัดมีครบผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะคิดอะไรไม่ออกข้าวผัดนี่แหละค่ะอร่อยครบจบในจานเดียวเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆกินนักกินแน่นกินอิ่มไปเลยค่ะว่าเช้าๆสักจานนึงนี่อิ่มยาวเลยค่ะเพื่อนๆ